ลายมือยอดนักรักจะเป็นแบบไหนกันนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายนะคะว่าคนที่มีนิสัยเจ้าชู้ รักสนุก รักอิสระ จะมีลายมือที่มีเส้นแบบนี้ค่ะ นั่นคือเส้นลาซีเวียค่ะ เส้นลาซีเวียคือเส้นที่มาจากเนินศุกร์นะคะ แล้วพาดขึ้นไปที่เนินจันทร์ค่ะ และอยู่ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ หรือจะอยู่ทั้งสองมือเลยก็ได้ จะอยู่ในมือของผู้ชายก็ได้ หรืออยู่ในมือของผู้หญิงก็ได้ค่ะ คนที่มีเส้นลาซีเวียนะคะ จะมีนิสัยรักสนุกค่ะ รักความเป็นอิสระ ชอบความตื่นเต้นเร้าใจ แล้วก็มีลักษณะของการชอบความรักที่โลดโผนโจนทะยานนะคะ ชอบอะไรที่เข้ามาทำให้รู้สึกตื่นเต้นเร้าใจนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สังเกตให้ดีว่าตัวเองหรือว่าแฟนของเรานะคะ มีเส้นลาซีเวียหรือเปล่า ลองไปดูกันนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะคะ คนที่มีเส้นลาซีเวียนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ชอบความสนุกสนาน รักอิสระนะคะ แล้วก็มีพลังทางเพศค่อนข้างสูงนะคะ แต่เมื่ออายุมากขึ้นและประสบการณ์ที่มากขึ้น การที่เขาจะมีนิสัยแบบนี้มันก็จะมีพลังที่ลดน้อยถอยลงนะคะ นั่นหมายความว่าคนที่มีเส้นลาซีเวียถึงแม้ว่าจะชอบอิสระรักสนุกนะคะ ชอบความแปลกนะคะ แปลกใหม่อยู่เสมอ แต่ถ้าอายุมากขึ้นนะคะ และเส้นเริ่มจางลงบางลง เพราะเส้นลายมือของคนเรานะคะ สามารถที่จะเกิดขึ้นใหม่หรือหายไปจางลงหรือเข้มขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นก็มีโอกาสค่ะที่เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นนะคะ ที่มี energy มีพละกำลังและสุขภาพที่แข็งแรง เขาก็อาจจะชอบความหวือหวาความรักสนุกหรือเจ้าชู้นะคะ แต่เมื่ออายุมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้น เขาก็อาจจะหยุดอยู่ที่คนใดคนหนึ่งที่เขามีจิตใจที่ผูกพันแล้วก็รักจริงได้ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีเส้นลาซีเวียจะเป็นคนเจ้าชู้หรือรักสนุกรักอิสระไปตลอดชีวิตค่ะ